คลิปนี้เราพาไปย้อนเวลาห้าความสุขกันที่วัดเก่าแถวลำปำค่ะก็ไปกับเด็กๆนะคะ นักเล่าเรื่องเที่ยวชุมชนยนต์วิถีบ้านลำปำค่ะ ไปกับเราด้วยรถไม้น่ารักไหมคุณมาแลกกันค่ะว่าเราไปวัดไหนมั่งนะคะ เทแรกก็คือวัดยางงามที่นี่ไม่ใช่แค่วัดนะคะ แต่ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะพอเราได้ไปเหมือนกับเราได้กลับไปห้าต้นกำเนิดเพื่อเรียนรู้ประวัติศาสตร์แล้วก็ปลดล็อกหัวใจให้มันบายใจเลยค่ะที่นี่ไม่ใช่แค่วัดนะคะ ยังมีวัตถุโบราณแล้วก็เรือไม้โบราณที่ห้ายากห้าเลที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ ออกจากวัดมาแป๊บเดียวนะคะแล้วเราก็ไปบ้านกูแกบ้านที่เรียกชื่อตามชื่อเรื่องของนั่งนะคะ ก็มาใช้นั่งชื่อเรื่องคูแกนะคะเนี่ยเป็นบ้านนายโบราณที่ติดแม่น้ำแล้วน่าโยนี่ค่ะอยากบอกเพื่อนๆว่าฉันอยากหยุดเวลาไว้ที่บ้านหลังนี้เลยจ้าเสร็จแล้วมาซึมซับความสุขและความเรียบง่ายกันต่อที่วัดวังนะคะเป็นวัดเก่าแก่คูเมืองพัทลุงเคยใช้เป็นสถานที่ที่ว่าถือนามพิพัฒน์สัตยาในสมัยรัตนโกสินทร์ไว้นะ พระอาจารย์เล่าว่า
อุโบสถวัดวัง วัดวังเป็นวัดประจำเมืองของพัทลุงในอดีตรูปร้อยแปดรูปสร้างในสมัยพระยาพัทลุงครับพัทลุงต้องมาถือน้ำกินน้ำสาบานที่นี่ก่อน ก็คือจะซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่การงาน
เพราะความเรียบง่ายคือคำตอบนะคะ วันหยุดนี้ลองพาตัวเองมาเที่ยวยานวัฒนธรรมลำปำพัทลุงแล่ค่ะ รับรองนะคะ หายเหนื่อยค่ะ